ค่ะก็ขอบคุณปู่มหามุนีนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอน เมื่อคืนหลับฝันดีมากเลยค่ะ ฝันว่าเออใครก็ไม่รู้นะหน้าตาคล้ายลุงประวิตรของเราเนี่ยไม่รู้ไม่รู้คนนี้เอาเงินมาให้นะเอาเงินแสนมายื่นให้อ่ะปกติเป็นคนไม่ช่างฝันนะคะ นี่ค่ะก็นอนสบายนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเริ่มจัดของก่อนเพราะมาถึงเมื่อวานนี่ค่ะ ก็ได้ห้องพักเรียบร้อยนะคะ ก็อยู่กับเจ้าของบ้านนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะ บ้านเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ รถก็จอดตรงนี้เลยปลอดภัยสบายนะคะ ตื่นเช้ามาอากาศดีมากเมื่อคืนหลับสบายเลยไม่เคยฝันดีอย่างนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ให้ดูบริเวณนะคะ ร่มรื่นแล้วก็ ช่วงหัวค่ำอากาศก็ดีแต่เราเพลียไงเราเป็นคนนอนเก่งก็รู้อยู่แล้วเนาะเนี่ย ให้ดูนะคะ บริเวณ นี่ค่ะมีรั้วรอบขอบชิดนะคะบังเอิญว่าเจ้าของบ้านก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบสบายนะคะ นะคะ อยู่ในบริเวณรั้วเดียวกัน บ้านยาวไปข้างหลัง ยาวไปข้างหลังนะคะ สบายเลยค่ะ เราก็ได้พักตรงนี้ นะคะ เป็นเหมือนรีสอร์ทเลยค่ะ สบายแอร์เย็นฉ่ำ ทำคงทำครัวก็ได้นะคะ ตรงนี้สบายเลย นะคะ ให้ดูเจ้าของบ้านนั่งจิบกาแฟกันแต่เช้าเลยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยดูปลูกน้อยหนา น้อยหนานี่เลยก็คือเขาปูนโบกทับเลยนะเมื่อก่อนเป็นต้นหญ้านะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ เช้ามานะคะเนี่ยที่ทำคอนเทนต์เยอะแยะเลยนะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าอะไรคะ นี่ดู ตอนนี้ปลอดภัยมากเลยค่ะรั้วส่วนบุคคลนะคะ นี่ค่ะ ตื่นมาได้ทั้งบรรยากาศ ได้บรรยากาศท้องทุ่งนาอยู่ใกล้ๆสถานปฏิบัติธรรมของปู่เลยค่ะ นี่ค่ะตื่นเช้ามานะคะนั่งจิบกาแฟหรือจะเดินออกกำลังกายสบายเลย สิ่งที่ใฝ่ ใฝ่คว้าใฝ่หามาตั้งแต่มาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะมาได้ ตรงที่ปู่กับน้องกวางนะคะให้ความเมตตาพามาในสิ่งดีๆ มาถึงก็มีห้องพัก ใกล้ๆกันกับบ้านปู่เลยค่ะคือเราชอบความเป็นส่วนตัวเนาะน้องกวางก็จัดให้เรียบร้อยกับขอบคุณปู่มหามุนีและน้องกวางนะคะ ครอบครัวปู่เนาะ เนาะน้องสองคนน้องตุ้มหมูกับน้องพลอยก้อยการต้อนรับยายหยาดอย่างดีนะคะ มีความรู้สึกว่าเราน่าจะมีบุญเก่าสะสมไว้ถึงได้มาเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราจะไปหา ไม่ว่าจะตามอยากไปดูที่วัดหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไหนนะคะ ในการเป็นยูทูบเบอร์ก็โดนกลุ่มเปรตเดรัจฉานมิจฉาชีพนะคะรุม รุมกันทำร้ายรุมการกลั่นแกล้งสารพัดจนเสียชื่อเสียงจนเกิดการฟ้องร้องกัน มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราตอนนี้เราไม่ต้องหลบหนีไม่ต้องกลัวเขาจะไปทำร้ายข้างศาลไม่ต้องกลัวเขาจะกลั่นแกล้งอะไรอีกแล้วเพราะว่าเราได้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปู่นับถือน้องกวางนับถือ คงดลจิตดลใจให้ เห็นถึงคุณงามความดีของเราในตัวนะคะและก็ดูมาตลอด ปู่ดูมาตลอดสองปีกว่าที่เห็นพฤติการของเรา ที่มาเป็นยูทูบเบอร์ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งเกิดการเข้าใจผิดกันเราไปก้าวล่วงครอบครัวปู่เราก็ขอโทษขอโพย มาก่อนหน้านั้นแล้วที่เจอกันในกกอกนะจนสุดท้าย เราโดนตีข้างศาลจากน้ำมือของแก๊งมิจฉาชีพที่แพ้เราในด้านกฎหมายนะคะ ปู่ก็แค่เพียงแค่เข้าไปถามก็ ทำให้กลุ่มมิจฉาชีพหรือใครที่ไม่พอใจใส่ร้ายใส่ความด่าลูกชายปู่อีกนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลที่ปู่เคยช่วยเหลืออย่างดีน้องกวางเคยช่วยเหลือเป็นอย่างดีได้มาพักอาศัยได้มาเหมือนเรามาอย่างนี้แหละค่ะปากินมาอยู่มาดูแลแต่ก็เนรคุณเขาใส่ร้ายใส่ความเขา นะคะเพราะฉะนั้น พวกนี้จะต้องได้รับกรรมแน่นอนก็กราบขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจขอบคุณ เอฟ ซี ปู่นะคะ ที่เมตตาประหยัดนะคะที่เอ่อ ยินดีกับปู่ที่ได้มาช่วยเหลือป้าหยาดในครั้งนี้นะคะและรวมทั้งถึงการเป็นพยานการเป็นพยานของปู่ยังไม่สิ้นสุดนะคะจะไปให้สุดค่ะปู่ตามใจแม่หยาดอยู่แล้วว่าแม่หยาดเป็น คู่กรณีกันเองปู่จะไม่ ก้าวล่วงความคิดนะคะปู่จะ ให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่แม่หยาดขาดหรือต้องการเช่นตอนนี้จัดหาที่พักให้แล้วก็ หาที่สงบจิตสงบใจก็โชคดีกับน้องกวางเขาสายนี้อยู่แล้ว กราบขอบคุณจากใจจริงๆก็คงจะชาติที่แล้วคงได้ทำบุญร่วมกันไว้ถึงได้มาเจอน้องกวางน้องกวางเมตตาแม่หยาดมากค่ะ เอฟ ซี พูดแล้วน้ำตาจะไหล สิ่งที่เราเคยทำตอนเรามีเงินเราก็ทำบุญมาเราเชื่อบาปบุญมีจริงนะคะ เอฟ ซี เราทำบุญมาตลอดในช่วงที่เรามีเงินทำมาหากินใน ตลอดชีวิตเรามีน้อยให้น้อยมีมากให้มากแต่เราไม่เคยไปทวงบุญคุณกับใคร ไม่เคยไปบงการชีวิตใครให้บุญไปแล้วก็ยกมือท่วมหัวขอให้ลูกเจริญเจริญถ้าลูกพบกับ สิ่งไม่ดีในชีวิตอนาคตข้างหน้าขอให้มีคน มีผู้หลักผู้ใหญ่มีเอ่อผู้มีศีลธรรมได้มาช่วยเหลือลูกบ้างคำขอของเราในการทำบุญทุกครั้ง ก็สมความปรารถนามาตลอดสองปีกว่ามี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนได้มาช่วยเหลือเราเรื่องคดี แต่บางคนหลังจากนั้น ความคิดความเห็นไม่ตรงกันเพราะว่าโลกโซเชียลมันน่ากลัวจากกลุ่มพวกนี้ เราก็ได้แยกย้ายไปจากผู้ใหญ่ใจดีก็ขอบคุณแล้วกันนะคะผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปแต่บุญคุณก็ยัง อยู่เสมอนะคะใครที่คิดอาฆาตพยาบาทกับป้าหยาดแม่หยาดก็อโหสิกรรมกันไปส่วนเรื่องคดีก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามาถึงจุดที่เรา ใฝ่ฝันมานานแล้วเมื่อคืนฝันดีมากค่ะ เอฟ ซี ฝันว่ามีผู้ชายหน้าตาคล้ายลุงประวิตร รองนายกรัฐมนตรีถือเงินปึกแสนมาแบ่งให้เราครึ่งหนึ่งยื่นให้เราแต่ไม่ถึงสามนาทีท่านก็เอาเงินในมือตอนแรกท่านบอกว่าเอาไปห้าหมื่น ไอ้ห้าหมื่นอีกห้าหมื่นท่านเก็บไว้แต่ไม่ถึงสามนาทีท่านก็เอาเงินอีกห้าหมื่นที่เหลือในมือท่านยื่นให้นะคะ พอเรารับเสร็จเรากลับขอบคุณท่านเรามองหน้าท่านท่านหน้าตาคล้ายลุงประวิตรมาก ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครึ่งเกิดมาไม่เคยฝันอย่างนี้เลยย้ายมาหลายที่เป็นร้อยที่ไม่เคยฝันดีอย่างนี้เลย ก็คิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นนะคะเมื่อวานเราก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถานปฏิบัติธรรม ได้คุยกับน้องกวางไม่กี่ชั่วโมงเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายเราปล่อยวางได้เยอะนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยวางทุกเรื่องเรื่องกระดอกคดีเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลนะคะของกฎหมาย ส่วนเรื่องที่จะไป อารมณ์เกรี้ยวกราดตอบโต้กับคนที่ใส่ร้ายใส่ความเราไม่หยุดเช่นหมาแคะนะคะที่เห่าเราเมื่อกี้เนี่ยหมาแคะ ฝูงหนึ่งที่เห่าเราเมื่อกี้เราก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลี่ยงไม่ได้ก็เตะปากมันไปทีครึ่งทีนานๆครั้งเพราะเราก็มีเลือดมีเนื้อเนาะก็อยากจะอ่าเป็นคลิปนี้แจ้ง เอฟ ซี ทราบว่าชีวิตเรามาถูกทางแล้ว มานี่คือสวรรค์ครึ่งทางแล้วค่ะ สิ่งที่เราชอบคือเราชอบธรรมชาติเราชอบความสงบเราเป็นโลกส่วนตัวสูงแต่บังเอิญว่าเรามาอยู่ในยูทูบเบอร์เวลาเราอยู่หน้าไลฟ์เราเต็มที่เราสนุกสนานคุยกับ เอฟ ซี แต่เวลาลงไลฟ์นี่เราก็จะสงบนิ่งของเราในโลกส่วนตัวของเรานะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจเราเราก็ไม่รู้จะทำไงเราคิดว่า หลังจากตรงนี้ไปถ้าคดีความใกล้เสร็จสิ้นหรือเรามีเงินมีทองเรา น้องกวางอนุญาตแล้วว่าให้ไปอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมได้ไปช่วยน้องกวางดูแลให้ใครที่ตกทุกข์ได้ยากมาน้องกวางช่วยเหลือค่ะ ก็คือมาปฏิบัติธรรมมาช่วยกัน เข้าไป อยู่ตรงนั้นไปปฏิบัติตนให้เป็นคนดีนะคะ แล้วก็ ไม่เป็นภัยสังคม เราอยากจะหลุดจากตรงนี้ไปแต่ยูทูบเบอร์ของเรา เราก็ยังจะทำอยู่ในทางพากินมาเที่ยวทางธรรมะเราก็จะหัดท่องบทสวดแล้วทีนี้เราคิดว่าเรามาอยู่ใกล้น้องกวาง สิ่งดีๆธรรมะก็คงจะซึมซับเข้าไป ในตัวเราแม้เราจะยังท่องบทสวดไม่ได้แต่เราคิดว่า ด้วยความที่เป็นตัวของเราเราไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวของใครและไม่ชอบให้ใครมาจุนจ้านเรื่องส่วนตัวของเราทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเรามาถูกทางแล้วค่ะมาเจอน้องกวางกับปู่มหามุนีในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเราอย่างหนึ่ง ที่เราทำบุญมาตลอดชีวิตแต่มาเจอ กลุ่มมิจฉาชีพอยู่เล็กๆในโซเชียลแต่ปู่จะ เดินก้าวไปพร้อมกับเราจะไม่ปล่อยมือเราเด็ดขาดจนกว่าคดีจะถึงที่สุดก็กราบขอบคุณก็ขอแจ้งให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ทราบนะคะว่า ปู่เนี่ย จิตใจท่านดีมากจริงๆ แล้วก็น้องกวางนะคะ ท่านไม่ใช่คนอย่างที่พวกนั้นใส่ร้ายแน่นอน นะคะ ติดตามไปเรื่อยแล้วมีโอกาสมาสถานปฏิบัติธรรมปู่เราสัมผัสได้ว่าน้องกวางเป็น คนที่มีจิตใจดีจริงๆ แค่เราได้สัมผัสได้คุยด้วยแค่นั้นนะเราบอกเลย จากบางคนที่ปากหวานใส่เรา เราได้ช่วยเหลืออะไรไป แต่เวลาเราตกทุกข์ได้ยากมันพิสูจน์แล้วค่ะ บอกเลยว่าบทเรียนในครั้งนี้นะคะ เคสนี้มันเป็นบทพิสูจน์ให้เราได้เห็นใจคนอีกหลายคนที่มาปากหวานใส่เรา เราก็จะค่อยๆถอยออกไป เราจะ เชื่อฟังปู่มหามุนีกับน้องกวาง เพราะเขาจะนำสิ่งดีๆมาให้เราพร้อมกับก้าวเดินไปพร้อมกับทนายของเรานะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี คนใดที่ยังโกรธเคืองประหยัดอยู่ก็อโหสิกรรมกันไปอย่ามาต่อเวรต่อกรรมต่อกันเลย ประหยัดก็ถือว่ามาอยู่ตรงนี้พ้นทุกข์ไปเยอะแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดีความ หลังจากคดีความเสร็จก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตอนแรกว่าจะบวชที่วัดแต่ทีนี้คิดว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้ปฏิบัติธรรมกับน้องกวางก็คงเป็นบุญกุศลแล้ว เพราะว่า เราแก่แล้วเรามีเลือดมีเนื้อ แต่นี่คือสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราไขว่คว้าหามาตลอดชีวิต ตอนนี้เราก็มาอยู่ ที่พักใกล้ๆบ้านปู่ก่อนนะคะ ห้องพักส่วนตัวมีแอร์อยู่กับเจ้าของบ้านซึ่งเป็นพรรคพวกของปู่นะคะ ก็ขอแจ้งให้ เอฟ ซี ประหยัด เอฟ ซี ปู่ทราบนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะที่ผ่านมา ถ้าอันไหนไม่ถูกใจคุณก้าวล่วงไปอโหสิกรรมให้ประหยัด ขอชีวิตที่เหลืออยู่ของประหยัดได้ต่อสู้คดี แล้วก็มีชีวิตที่สงบ อยู่กับครอบครัวปู่มหามุนีและน้องกวางด้วยเถิดสาธุสวัสดีค่ะ